สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราก็มาตลาดกันนะคะเก็บกันแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ตลาดตอนนี้ก็จะปิดแล้วนะคะสองทุ่มนะคะฝั่งนี้ปิดแล้วนะคะก็มาซื้อตลาดตรงนี้ประจำนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าตลาดอะไรคะเนี่ย นี่
โอ้วันหยุดก็ไม่มี โอ้อาหารทำการหน้า
นี่ค่ะรู้จักไหมคะ ปลาสละนะคะเนี่ยค่ะ ปลาสละนะคะ นี่ซื้อแล้วค่ะซื้อแล้วค่ะ เคยเห็นไหมคะเคยเห็นไหมคะ เคยเห็นไหมคะเคยเห็นไหมคะปลาสละนะคะเอาไปแกงส้มค่ะ มะปรางเปรี้ยวหรือหวานคะเนี่ย
เปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยวนะเอาไปใส่ ต้มยำได้นะเปรี้ยว
ก็ได้
ใส่ได้เหรอ นี่อันนี้ลูกอะไรนะคะ
เนียง
ลูกเนียงลูกเนียงเอาไปทำอะไรเอ่ยส้มตำ เอ้ยไม่ใช่กินกับน้ำพริก อืม เอออันนี้ลูกอะไรนะแปลกๆนะคะ อุ้ยลูกอะไรอะคะเนี่ย
โล
อ๋อเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ใช่ไหม เนี่ย เม็ดมะม่วงหิมพานต์ เออมีแบบนี้ด้วยอ่ะใช่ป่ะ เนี่ย ใช่ไหมอ่ะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ป่ะ
มันเหมาะได้กบสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันรู้
อ๋อตีโกตี้
ใช่ไหม
ไอ้มาทำไมหาใส่
อ๋อ เหรอ
มะม่วงหิมพานต์ใช่ไหม
เออลูกมะม่วงใบมะม่วงเนี่ยใบเนี่ย
เนี่ย
ลูกมันเนี่ย
อ๋อใช่เลยใบมะม่วงอันนี้ใบนะอันนี้เม็ดเออนี่ไงนี่ไงเออเนาะ
เออ มาเอาต้นมันไหมจะได้เอายกต้น
<laughs> พี่เขาว่าเออเอาต้นมันไหมนะ <laughs> เออขำๆอีกแล้วนะ <laughs> อุ้ยดอกไม้สวยค่ะคุณผู้ชมค่ะเนี่ย
ค่ะนี่ชม
ดอกไม้สวยคนขายก็สวยนะคะนี่
ย่ออะไรนี่กะเรื่องแงเกยจ้ะ
<laughs> วันนี้ดอกไม้สดเหรอ
มาในแงเกยอันเนี้ยไกลทอด
อ๋อไม่ใช่สดนะคะ
มาแงเกยเท่มั้ย
ดอกไม้แห้งนะคะคุณผู้ชมค่ะดอกไม้แห้งหมดเลยนะที่แรกคิดว่าเป็นสดๆนะคะเนี่ย แต่อันนี้น่าจะสดอันนี้สด
เบี้ยน้อยอินเถา
อันนี้สดนะคะ นี่ดอกไม้สดค่ะ นี่ค่ะ ดอกไม้สดค่ะ ว้าว อันนี้สดเนี่ยเขาจะห่อไว้นะคะ ไม่ให้มันเหี่ยวนะคะ นี่แล้วก็ม้วนไว้นะคะ ม้วนไว้ ม้วนไว้นะคะ อันนี้ก็ของสด อู้สวยงามค่ะ สวยงามนะคะ ว้าว
ถ้าก่อตาตาเสจานก็ได้ตา
โอ้ เราไม่ต้องไปหาดูที่อื่นแล้วนะคะ ดูที่ร้านดอกไม้ก็สวยแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะดูค่ะ
ตาเสจานก็ได้ตาเอง ก็ได้
ดูค่ะ
เจ้าเอาอีกสิบบาท
อันนี้ขายกำเท่าไหร่พี่
กำละห้าสิบบาทครับ
กำละห้าสิบบาท สวยค่ะสวยค่ะ
ครับ ครับ
ไม่รู้ว่าราคาเท่ากันไหมนะ อืม เนี่ยค่ะ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
หมัวกล่อง
ว้าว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 นะคะ อันนี้ก็สดนะคะเนี่ยค่ะ สดหมดเลย สวยงามค่ะ เราไม่ได้ไม่ต้องไปหาดูที่สวนดอกไม้แล้วนะคะ เออ ดูแถวนี้ก็สวยงามแล้วนะคะ เออ นี่ค่ะ ดอกกุหลาบก็มีค่ะ นี่ค่ะ ว้าว อันนี้ของสดค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สวยค่ะ นี่ค่ะ อืม อันนี้สดหรือแห้งเอ่ย อันนี้ก็สดนะคะ อ๋อ แล้วก็มีบางส่วนนะคะ ทางโน้นนะ อ่า ทางนี้ ทางนี้ก็เป็นของ ทั่วไปนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เออ เราไปดูทางโน้นหน่อยนะคะ ไปดูผักกันค่ะ ผักที่เราต้องการน่าจะมีไหมเนาะ บุ้งนะคะ บุ้งค่ะ ผักบุ้ง <laughs> อืม ไม่มี ต้องไปดูทางนู้น ผักบุ้ง ผักบุ้งไม่มี วันนี้ผักบุ้งไม่มีนะคะ
หมดแล้วจ้า
เอาผักบุ้งหมดแล้วนะคะ
ยาวมาให้เอาของหลาย ยังมาอีกเหรอ
เออ เอาผักอันนี้ไปแกงดีไหม แกงแบบแกงกะทิแล้วเราก็ใส่ปลาไปด้วยที่เมื่อกี้อะค่ะ จะอร่อยไหมคะ คุณผู้ชมคะ ลองไปดูเนาะ เออ แกงกะทินะคะ เนี่ยค่ะ ลองไปแกงดูนะคะ เนี่ยค่ะ แม่ค้าใจดีนะคะ วันนี้นะ อ่า ลดให้นะคะ สามกรัมยี่นะคะ นี้แม่ค้าคนสวยนะคะ สามกรัมยี่นะคะ เนี่ยค่ะ สามกรัมยี่นะคะ ก็จะเอาไปแกงดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ อ่า ลองดูนะ
Đấy thì cái của này riêng nó đâu gì
เออก็ไม่เคยแกงหรอกจะไปลองดูนะคุณผู้ชมค่ะ
ตลาด
ไปลองดูค่ะไปลองดูนะคะ
เป็นจืดอร่อยหวาน
แล้วเราก็จะมาเลือกเอาหอมเนี่ยนะคะครึ่งโลนะคะนี่ค่ะ
เอาเท่าไหร่เดี๋ยวมันก็แยะ
เอาพี่เขาเขาจะชั่งเองเนาะ
เย่เย่
พี่เขาจะชั่งขอถุงหน่อย
เอาเท่าไหร่ก็ได้จ้ะ
เอาครึ่งโลค่ะ
นี่ต้อนรับกันนะดูสิ
ซื้อแล้วนะคะตอนนี้ก็ เออทั้งหมดหกสิบห้าบาทนะคะอันนี้
จ้ะหก
อันนี้อันนี้สี่สิบเนาะอันนี้สี่สิบ
หก หกสิบห้าบาทจ้ะ
ค่ะ อันนี้สามกรัมยี่นะทั้งหมดก็จะเป็นหกกรัม แล้วก็อันนี้อีกยี่สิบห้าบาทนะคะ อันนี้ครึ่งโลหกหกขีดอะประมาณหกขีดค่ะ
ครึ่งกว่าเจ็บเออหกสิบกว่าเออ ประมาณหกสิบ
ยี่สิบห้าบาทนะคะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ตลาดนิเวศนะคะ ค่ะอ่าเปิดประมาณ
หกโมง
หกโมงเจ็ดโมงนะคะยันสามทุ่มนะคะคุณผู้ชมค่ะอ่าก็ประมาณนี้นะคะถ้าไม่มีลูกค้าก็แม่ค้าก็จะนั่งหลับไปนะคะ
นั่งรับแขกแขกรับแขกแขกเออ
ใช่ใช่ เออก็คุยเมาส์มอยกันไปนะคะ <laughs> อ่าใครใครผ่านมาทางนี้ก็แวะมาได้นะคะอ่าของราคาถูกนะคะอ่าราคาก็ อ่าต่อรองได้นะคะแม่ค้าใจดีนะคะเออโอเคค่ะ
สองกรุณาคุณกำลังไม่ได้ทำค่ะคืออันนั้นแบบให้
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็เตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะมาแกงใบเหลียงกันนะคะใส่ปลาแดดเดียวนะคะก็มี เคยนะคะแล้วก็อันนี้กะปินะคะแล้วก็อันนี้ น้ำตาลมะพร้าวนะคะหอมแดงแล้วก็อันนี้ก็ใส่ตะไคร้ด้วยนะคะเพราะว่าเราจะ ใส่ปลานะจะทำให้ แก้คาวได้นะคะแล้วก็ นี่ใบเหลียงของเรานะคะเด็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นปลาแดดเดียวนะคะที่ ซื้อมาที่จากตลาดนะคะ ไปทำวิธีการทำเลยค่ะ ง่ายๆค่ะทำค่ะอ้อนี่ค่ะอย่าลืมนะคะกะทิหนึ่งกล่องนะคะ นี่ค่ะกะทิหนึ่งกล่องค่ะ ใส่น้ำไปหน่อยนะคะ โอ้ย กระทะร้อนนะคะ เอากะทิใส่ไปค่ะ กล่องเดียวน่าจะไม่พอนะคะ ใส่สองกล่องเลยนะคะ ใส่สองกล่องค่ะ เสร็จแล้วก็เอา อันนี้ใส่เลยนะคะ ใส่ นี่เลยค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ ของที่เราเตรียมไว้นะคะ หอมแดงนะคะ ตะไคร้นะคะ ใส่ไปค่ะ เคยนะคะ ใส่ให้หมดเลยค่ะ นี่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลก็ใส่ไปนะคะ ก็จะออกเค็มๆหวานๆนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะ กะปินะคะ ใส่ไปนะคะ แล้วปลาที่เราเตรียมไว้นะคะนี่ค่ะ ใส่เลยนะคะ ใส่เลยค่ะ ใส่ให้มัน สุกเลยนะคะ ต้มไปค่ะ ต้มไปพร้อมกันเลยนะ เพราะว่าปลาจะแข็งนะคะ น้ำน้อยก็เติมได้นะคะ เติมอีกหน่อยนะคะ เพราะว่ากะทิมันแล้วนะคะ นี่มันจะเติมน้ำเพิ่มอีกหน่อยนึงค่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้ก็เติมน้ำเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ผักแล้วก็เสร็จแล้วนะคะ ง่ายๆนะคะ เริ่มเดือดแล้วค่ะ ให้ปลามันสุกก่อนนะคะ โอเค ช่วงระหว่างที่รอก็ เนี่ยค่ะ เราก็จะรอใส่ปลานะคะ ปลาสุกแล้วนะคะ ปลาสุกแล้วใส่ผักเลยนะคะ เดี๋ยวผักมันก็ยุบค่ะ แป๊บเดียวนะคะ แล้วก็ชิมรสชาติเอานะคะ อย่าเพิ่งใส่น้ำปลานะคะ เนี่ยค่ะ ผักเริ่มยุบแล้วนะคะ แป๊บเดียว แป๊บเดียวเลยนะคะ แค่นี้ก็สุกแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ใส่ผักแป๊บเดียวนะ ก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวใบเอ่อตะไคร้นี่เราก็หยิบออกได้เลยนะคะ เราแค่เอากลิ่นมันเนาะ แล้วก็ชิมดูนะคะ จืดไหม หวานไหมนะคะ ยังไงก็ปรุงเอานะคะ มาค่ะ เราจะชิมดูนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ อืม ได้กลิ่นปลาย่างนะคะ แล้วก็ ออกเค็มแล้วนะ เออ ต้องออกหวาน หวานอีกหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำตาลอีกนิดนึงค่ะ จะได้ออกหวานปลาแรมปลาแรมนะคะ เนี่ยค่ะ เอาละ เอาน้ำตาลใส่ไปเลยนะคะ ให้น้ำตาลละลายแล้วก็ปิดแก๊สเลยค่ะ ใครชอบหวานนะคะ ก็ออก อ่า แต่น้ำตาลให้มันออกหวานปลาแรมปลาแรมหวานนะคะ ออกหวานนำนะคะ ชิมอีกรอบค่ะ อืม อร่อยแล้วนะคะ ใครจะใส่ชูรสอะไรเพิ่มก็ใส่นะคะ แล้วแต่นะคะ ปิดแก๊สตักเสิร์ฟเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะตักเสิร์ฟแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ไปกินกันค่ะ ยังไงบ้างคะผักพื้นบ้านนะคะคุณผู้ชมคะก็ง่ายๆนะคะ มีอะไรก็ใส่ไปนะ มีกุ้งก็ใส่ไป มีหมูสับก็ใส่ไปนะคะอ่า แกงกะทินะคะ อันนี้มันก็พอดีมีปลา ปลาแดดเดียวนะคะ ก็เลย ทำแบบนี้นะคะ เราก็เปลี่ยนเอานะคะ ก็ เอามาฝากเพื่อนๆนะคะ คุณผู้ชมคะลองทำดูนะคะทำง่ายๆนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ คุณผู้ชมคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะกิ้ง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 นะเออเวลาคลิปมานะก็จะได้แจ้งเตือนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมกันมาตั้งแต่ต้นไลฟ์ยันจบไลฟ์กันเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้จบกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย